Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มา Viktor Rework ว่าแต่ผ้าคลุมจะยาวไปไหนเนี่ย จากมนุษย์จักรกลกลายเป็นศาสดาไปละ ถ้าวับเปลี่ยนหรือเปล่านะ นี่ถ้าวับใหม่ด้วย พลังอาร์เคน เฮ้ย ตัวอะไรมาไงเนี่ยแฟดด้วย EQ อุ้ย damage ขาดไปนิดเดียว อดได้ first blood เลย เจอยาสุโอะโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวพี่บอร์ดให้ เดี๋ยวบอร์ดให้ครับพี่เอ้ย นี่ไง มันรู้เยอะ มันรู้เยอะนะหมอนี่ โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เวทกันอย่างนี้เลยเหรอ ผมตี auto จนตายนะบอกเลย เปิดโกดไล่เลย เอาดิ ยาสุโอะมา อ่า เอ้ยมีวัดโคนอยู่ ทีโม่ช่วยด้วย เฮ้ยทีโม่มา เออ อะไรวะเนี่ยโคตรหา เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีสอง jungle โอ้โหมันไม่มี support มันแย่งเลนกัน ก็ว่าทำไมเจอป่าสองตัว บันเทิงดีวะ เฮ้ยได้ red ฟรี ยังไงเคนเน่นโอ้โห ปลาดาวกระจายโดนทีเดียวได้ kill เลยนะ โอ้ยอย่าเอ้ยปลาไม่โดน เคนเนน เขาจะได้หรือไม่อ้าว ตลกว่ะ มันจะเอาทีโม่ดิ เฮ้ย จัดแม่งเลย skill E อัปเกรดตอนเวล5ฮัลโหล เฮ้ยผมมี W สวย <laughs> เกิดเฉยเลยจากตอนแรกเหมือนไม่มีแววแล้ว อะไรอ่ะภาษามาไหม เฮ้ยทีโมตีรถดิ อ๋อ จิบหายละผมตายวะ เฮ้ยรอด ได้ไงอะยาโอมจะแฟดยาโอมจะแฟดนั่น เออ แฟดอีกในเลยว่ะยาโซ ตาย อันติแม่งเท่จัดเลยดิพลังอาร์เคน อัปเกรดแล้วตอนอัปเกรดก็มีท่าแอนิเมชันด้วย ไอ้แผนล่อซื้อล่อซื้อโอ้ย ทีเดียว <laughs> ทีโม นอกเทิร์นปิดไฟไปล่าง มันเยอะจริงสุดท้ายก็ต้องยืนนิ่งอยู่ดี เอาเด้ นี่ไม่ได้ออกของเนี่ย โอ้ยมานาไม่ห่อเพื่อน ทีโมมาทีโมมาเคนเนนก็อยู่ เอามันทีโม สวยได้มานาพอดีเอ้า ไอ้หมอนี่มาไง อันติเลยวะ พลังอาร์เคนพลังอาร์เคน เอ้ย <laughs> อันติแม่งตามชาโค ไม่ได้สักเพจแล้วเกมนี้ มาเดี๋ยว ไม่อันติอ่ะ อ้าว ได้เวลาวิ่งหนี ไปไหน ปึ้ง เฮ้ยใครมันเตี๋ยช่วยด้วย แฟดต้องแฟดต้องแฟดจังหวะนี้ ไม่ต้องอันตีหรอมั้ง เอาดี ดาร์คเซลซิลสแต็กละ คนโดนมีคนโดน <laughs> ไม่ต้องแย่งกันไม่มีใครได้ <laughs> แล้วผมได้คิวด้วย ดูท่าตอนที่ผมกาดเดี๋ยวแม่ง โคตรอลังการ อุ้ยอุ้ยเห็นทีโม่ โอ้ อะไร โอ้โหเฮ้ยผมอัพอันตีได้แล้ว อัพอันตีเสร็จถ้าฆ่าได้อันตีมันจะใหญ่ขึ้น อ๋อ skill ไม่มีแล้ว ระวังยาโซ่ โอเคมันลากทีโมไปคุยละ มาช่วยแล้วทีโม โอ้ยไม่ใจเริ่มมาแล้ววะ โอ้ มาทำอะไรตรงนี้นะ เอ้ย อันตีเลยแล้วกัน ไปไหนวะนะ <laughs> รอยาโอสไลด์มา เฮ้ยแฟดใส่ผมอย่างนี้ วิ่งทันหรือเปล่าวิ่งทันหรือเปล่า เมใจ25แล้วน็อกเทิร์นเปิดตีปะเนี่ยไปเดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง เสี่ยวชาโคอ่ะ นั่นพูดไม่ได้ขาดคำ วางกล่องไปแล้ววางกล่องแล้ว รอมันหิวคีปตอนนี้ ไปไหน อู้โหดูตอนตีบินได้ด้วย เฮ้ยเอ้ยตัวอะไรอ่ะ มันหายตัวมาตรงนี้ หายตัวไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแค่นั้น อุ้ยโดนอันตีเต็มๆเลยอย่างงี้ โอ้โหโคตรแรง โอ้โหตอนอันตีเท่เกินดูดิ เหาะได้อย่างกับไอรอนแมน สวัสดียาโอะ อะไรไปไหน เยอะนะเพื่อน เอ็กดิงเกอร์ เอาตีไปกินอะไรแล้วกัน ถึงกับออกเฮกดิงเกอร์มากันวิกเตอร์เลยเหรอวะ โอเคเขาหมดยอมละ ชื่อ <laughs> โคตรชิลเลยเจอการเล่นวิ่งมาก็กด W ได้ข่าวไม่มีแฟลชตายไปเลย เฮ้ยวิกเตอร์มันจะตายแล้ว เดินไปเผื่อได้สโมเดอร์03เลยเหรอ นี่มัน solo queue 3ตัวเลย แบบโค้ดมาแล้วครับ มาเอาค่าหัว อ๋อแฟดไปก็เท่านั้นอะ รอจังหวะมันสับ แล้วก็กด W โอ้โอ double buff แฟดหรือเปล่าน่ะอันติสโมเดอร์มีอาร์ไหม ไม่น่าทัน เราไม่หยุดแค่นี้ครับ เราไปต่อ <laughs> มันมาว่าไปตรงเนี้ย อาเคนชิปไปแล้ว โดนสตัน วิกเตอร์มันเอา first strike มาของยังไม่เยอะ เปิดโค้ดวิ่งใส่เลย เอาเดี๋ยว <laughs> ผมวิ่งออกกันตีมัน เฮ้ยโล่เองจะเยอะไป โอ้โอ้ <laughs> triple อุ้ย ulti ใหญ่ขึ้นหน่อยดูดิ นี่จัด อ้าวอยากโดนฟอร์ด้าก็ไม่บอก เออ โอ้โห โอ้โหนั่นแรง ulti โอเค ตอนตายมันควบคุม ulti ได้ป่าวเนี่ยไม่ได้ <laughs> วิกเตอร์มัน teleport มาจากไหนวะนะ มันใต้ ทำตัวให้มันน่ากินหน่อยไม่พอโจร เออหาเคนชิปไปแล้ว เอ้าทำไม ulti ผมมันไปทางนั้นนะ ตายอยู่ดี อาดาว อัน <laughs> ปิ้ว กันบนคนหนึ่ง เฮ้ยวิกเตอร์มาไง ขัดสวย แฟด ไปไหนแล้ววะ เปิดโค้ดไล่ เฮ้ย ไอหมอนี่ ulti ulti โอ้โหวงโคตรกว้าง triple kill โอ้โห มัน ulti เอโซปะเนี่ย วงมันเริ่มเลยว่ะดูดิ โอเค เฮ้ย มีคนหิว wave วะ มีซอนย่าด้วย เบิร์ดแบบให้มันไม่ได้กดซอนย่า อ้าว <laughs> กดซอนย่าก็เป็นเป้านิ่งดิ สโมเดอร์มันจะจบแล้ว โอเคเขาหมดยอมละ จีจี OP เกิน Viktor rework